ไม่
ขนาดจอมปลวกยังเป็นแบบตะไคร่เกาะเลยครับนี่
น่ะมัน
หน่อไม้ป่านี่มันไม่เหมือนกับหน่อที่บ้านนะครับหน่อนี่มันจะมันจะอร่อยกว่า เกือบจะเป็นหน้าผาแล้วห้าสิบองศาพวกกันอะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเทรคกิ้ง เบาๆช็อตเด็ดอยู่ที่ตะเลินกายคำนี่แหละครับ
เนาะใครใครจะได้ช็อตเด็ดเนาะ เนี่ยที่ในนี่
อ่าเรียบร้อยแล้วเจ้าถิ่นพาหลง มัน <laughs> ฮิตเฮิร์ตเบาสักอย่างแล้วกลับขวางแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel วันนี้เราเข้าป่ากันนะครับ สวัสดียาคำด้วยครับผม
เจ้า
<laughs> วันนี้เข้าป่าครับด้วยรถสามล้อพ่วงเสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม
รถเก่าเนาะ
ครับ
เสียงดัง
โอ้ ทางมันไม่ค่อยดีนะครับกุกกักกุกกักกุกกัก แถบนี้เขาก็จะปลูกข้าวโพดกันนะครับข้าวโพด วันนี้พามาเที่ยวป่าที่เชียงดาวครับป่าของอ่าหมู่บ้านนาหวายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาหน่อไปหาเห็ดหาหน่อไม้ครับ <laughs> หาวัตถุดิบอันเหลือค่าหน่อยครับเนาะ
ป้าอย่างก็เอาเนาะ
<laughs> ครับ โอ้โห วันนี้มาเรามากับรถสามล้อนะครับวาเวอร์สองร้อยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งเนาะ <laughs> แต่ที่นี่เราไม่ได้มารีวิวรถครับ เรามาหาหน่อไม้ครับผม เข้าดงป่าไม้ป่าใหญ่ดงหนาเนี่ย <laughs> ใจกะ <laughs> ดูดูอย่าคำลงรถ
มันหลอกมันยากมันเติกอันนี้หลังคา
<laughs> ครับ โอ้นี่ก็เป็นป่าหมู่บ้านนาหวายนะครับ อ่า
เติกหลังคารถ
พอละกะตะเลินจะเบิ้ลยังเหรอ ก็ได้จะถอดยางรถออกขวางละ <laughs> เสียงดัง
<laughs> เสียงดังเหรอ ตรงนี้นะคะ
<laughs> นี่ก็เป็นบริเวณ ป่าไม้ของนาหวายนะครับอันนี้เป็นหน่อไร่นะครับหน่อจะมีหลากหลายมากเลยโอ้โหนี่เป็นน้ำห้วยกันครับยายคำ
อันนี้เป็นน้ำห้วย
นี่ป่ากันนะครับเนี่ย
ป่าก็จะมันบ่มีเนาะน้ำบ่นองเนาะถ้าน้ำนองนี่ป่าขึ้นโดยน้ำมีกะ
อ๋อ อันนี้มีน้ำด้วยนะครับป่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ
โอ้นอไม่ไล่ออกแล้วตา
ไหน
นี่
โอ้โหตาดีแต่ว่า
นี่ นี่ผู้ชนนอเพิ่นเอาอย่างนี้นี่หันก่อนนี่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 เดี๋ยวยายจะเอา
โอ้โหหน่อไม้ไร่ อันนี้คือราชาแห่งหน่อนะครับหน่อนี้
อืมนอนี่กินได้จนถึงเดือนอ่ะธันวาพุ่นเนาะ
ครับเดือนถึงเดือนธันวาเลยนะครับ
มันจะออก มันจะออกยาว
นี่หน่อไร่
นี่ได้แล้วหนึ่งหาง
ยาแก้ปวดชั้นดีครับผมท่านผู้ชม
ยาแก้ปวด
ใครที่เป็นโรคเกาต์ก็ระวังระวังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวยายพอ ระวัง
เวลากินแล้วอาหารมันไม่ย่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมีเห็นก่อน
แต่หน่อนี่หวานนะครับ หน่อไม้ไร่เนี่ยมันจะหวานครับ ให้รสชาติที่หวาน
เวลาเปิ้นตัดหน่อนี่ตัดอย่างนี้นี่ลุงพูน
อ๋อ
เดี๋ยวยายจะตัดให้พอ
ตัดจะได้ดีครับ ซับหัวซับท้ายก็ได้แล้วกัน
เดี๋ยวเปิ้นเอาตัวอันนี้ตัวนะนี่เดี๋ยวเนอะ
<laughs> อ๋อ
ถ้าเอาคนเอาไป
ต้องตัดหางด้วยนะครับ
ถ้าเปิ้นเอาไปขายนี่เปิ้นจะเอานี่ตัวแต่ถ้าเราไปกินเนี่ยเราบ่ต้องเอาเราบ่กินนั่น
อืม อ๋อเราตัดทิ้งนะครับ
นี่ ตัดทิ้งไปเลยเอาอีก
อ๋อโอ้โห
นี่
หน่อตั้งเยอะนะครับ ได้แค่เนี้ย
อืมนี่อันนี้โกขว้าง
นี่เลยครับ
อืมอันนี้อันนี้นมอยู่
อันนี้คือตัดทิ้ง
นี่
อ่า แล้วเราจะเอาส่วนตรงนี้ครับ
อ่านะ
ตรงนี้มันจะอ่อนนะครับ
เนี่ยมันจะได้เตาเอี้ย
จะได้แค่นี้แหละครับ
หน่อ
หนึ่งชิ้น
อืม
แล้วก็สองชิ้น
อืมให้แถมชิ้นหนึ่งได้สามชิ้น
เห็นไหมครับได้แค่เนี้ย หางตั้งยาวยาว ได้ประมาณแค่นี้ครับผม
เราก็จะเอาไปเดี๋ยวเราไปได้นักแล้วเราไปล้าง
ครับ เดี๋ยวไปล้าง ล้างก็ล้างแบบที่เป็นน้ำไหลแบบนี้แหละครับ
ล้างน้ำห้วยเนี่ยเนาะ ล้างน้ำห้วยเนี่ยเนาะ
ครับ อืม
ถ้ามันถ้ามันเยอะนะถ้ามันมีนักนะมันออกนะมันจะออกแต่มันนี่แล้วก็ยาวขึ้นมาประมาณนี้เขาก็ฮักเอาฮักเอาเนี่ย
ไป ครับ อืม ถ้าเราขุดเอาในดินได้ครับเนี่ยครับ
นออย่างนี้นี่มันขุดในดินมันบ่มีเนื้อเนาะมันจะมีแต่แข็งๆ
อืม ต้องรอให้มันขึ้นพ้นดินมา
เนื้อมันกินมาได้ ต้องรอให้มันพุดขึ้นมาโพ่นดินไปหมอกอีหมอกอีนี่จะกินได้เนาะอันนี้เป็นแถมแบบนี้นี่ต้นจะเป็นแบบนี้นี่
ครับ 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 ต้นจะเป็นแบบนี้นะครับมัน
นี่
มันจะใหญ่ๆหน่อยครับ
มันจะใหญ่กว่าเนาะใหญ่กว่ามาอันหน่อไม้ไล่มันจะบ่เหมือนกันเนาะ
อืม
อันนี้หน่อไม้ไล่มันจะมีกายนักนี่นี่มีขัดไอตัวนี้มันจะคันยังเขาคัน
ครับ ครับ
ตัวตัวนี้มันบ่มี
ตัวนี้จะไม่ค่อยมีนะครับจะมีก็มีบริเวณนี้ครับ
อืมมันค่อยมี อ่าจะมีน้อยเดียว แต่ความหวานความหืนอย่างเดียวกันต้องไปต้มสุกก่อนเนาะ
แต่ว่าความหวานนี่สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้จะหวานกว่านิดนึง
ถ้าต้มสุกแล้วเนี่ยหวานกว่า
ครับ
แต่เขากินสดมาได้เนาะหน่ออย่างนี้เนาะ
ครับ เอาทั้งหมดได้กันยังครับ
เอาทั้งหมดมาได้มันแข็ง
เอาแต่ เอาแต่ตรงปลายนะครับ
เอาแต่เนื้ออ่อนๆมันเนาะที่แข็งๆเขามาเอา
ครับ
เนี่ยนี่
ตรงนี้บริเวณนี้มันจะอ่อนนะครับ
มันจะอ่อนเนี่ยถ้าเขาตัดออกมาแล้วมันจะอ่อนแบบนี้นี่แบบนี้กินได้แต่แต่แบบนี้มันแข็งแล้วกินมาได้
อืม แข็งกินไม่ได้แล้วนะครับ
นะ
ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันต่อครับ นี่ยังไม่ถึงป่านะครับ จะเต็มกระสอบเลย
เนี่ยที่ลุงพูนถ่ายวันนั้นที่บนดอยยายอ่ะเป็นไม้แบบนี้แหละ
หน่อไม้บง อ๋อไม้แบบนี้นะครับ
เนี่ย ไม้แบบนี้แต่ก่อนมันยังเล็กอยู่ยายก็เลยเอาไว้ในสวนวันหน้าเขาจะทำอย่างเขาก็ทำง่าย
ครับ
ต้องได้เดินเข้าป่า
อืม
อันนี้มันเอายากมันต้องมีด
เดี๋ยวเอามีดสั้นครับ
อันนี้ก็เอาได้นะลุงพูนเนี่ยมองอีกก็เอาอยู่
อ๋อ แค่นี้ก็เอาได้นะครับ
นี่ก็เอาได้มันอ่อนอยู่นี่ อ่อนอยู่เนี่ย
อันนี้ต้องใช้มีดสั้นนะครับ ลิดมีดสั้น
มีดมีดสั้นเอา เอาไว้ในกระเป๋าเลย
หางนี่สวยครับ
เอาเลยก่อน
อ่า เรียบร้อย อืม โอเค ได้แล้ว
ยายจะเอาไปแปลง
โอ้หางนี่สวยมากเลยครับยายคำ
ยายจะเอาไปแปลงหน่อส้ม
อืม
เอาไปแกงใส่หน่อไอ้ไอ้อย่างก็แกงหน่อส้มใส่ปลาดุกอ่ะหม้อขนาดอ่ะ
อ่า ตัดเลย อันนี้ก็แก่แล้วนะครับแข็งมากเลย ได้แค่ส่วนตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ
อืม
ชุบ
นี่มีหนออยู่นะลุงพูน
ได้
มีหนออยู่
ตรงนี้ ชุบ โอ้ตรงนี้แข็งแล้วครับ ตรงนี้ก็แข็งแล้ว ได้แค่ตรงนี้ มือก็มีข้างเดียวนะครับนี่ อันนี้ได้อยู่เนาะ
อืมได้กะ
ได้
เอาไปถึงนอกห้อง
อันนี้ตัดตัดหางทิ้ง นี่ ตรงนี้มันกินไม่ได้ไหมนะครับ
กูเตือนนี่ยาย กูเตือนนี่ยายมาเอาแล้วก็ได้ไปไปสองถุงสองกระสอบก่อนนะเอาไปขาย
แต่หางนี่สวยมากเลยครับหางนี่งามงาม ขาวโจ๊ะโฟ
อืมน่ะมันหนุ่มดีน่ะ
อันนี้มันได้แล้วกันครับ
หนุ่ม แก่แล้ว อันนี้อาจจะได้อยู่นี่เดี๋ยวก่อนเนาะยายลองซัดดูก่อน
เก๋แล้ว มาได้แล้วครับ
เออได้อยู่หนุ่ม
ได้อยู่กะ
ได้อยู่
แสดงว่ามีดผมบคม
นี่ ได้อยู่
อืม ตะเลินกับรถนี่ห่วงขนาดเนาะ
อืมแกหวงรถของแก บอกให้ข้างสายตาละ
เดี๋ยวขึ้นไปดอยเลยครับฝนตกเดี๋ยวเราจะเอาช็อตเด็ดนะครับ
เอาเลย เดี๋ยวระวังลื่นลงไปลื่นอีกหน่อย
อ่ะ ช็อตเด็ดอยู่ที่ตะเลินกายคำนี่แหละครับ
เนาะใครใครจะได้ช็อตเด็ดเนาะ เด็ดที่เล่นนี่ฮ่าน
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ฮ่าน อันดับแรก ถึงว่าแล้วมันฝั่งลงลูก
มันมื่นนะครับมันมื่น
มันฝนตกละ
ระวังระวังนะครับ
ฝนตกแล้วมันมืด
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ มันก็เลยลื่น
เราต้อง เราต้องถอยหลัง
มันก็เลยมื่นต้องถอยหลังลงเนาะ
ถอยหลังเอา
ถ้าเอาหน้าลงนี่
เดี๋ยวจะเหมือนตาเลิน ถ้าถอยหลัง
เก็บได้ก้นห้วยปะเนยครับ
เพราะมันมืดขนาดเนอะแล้วก็
ต้องใส่รองเท้าบูทนะครับ
เนี่ยตัดนี่จะมืด
โอ้ตรงนี้บริเวณเป็นลำห้วยนะครับ
อืมน้ำห้วย
หน้าแล้งมีน้ำก่อนนะครับยายคำ
หน้าแรงมันจะแห้งไปเนาะมันจะมีค้างเป็นจุดเป็นจุดเนาะ
อืม โอ้มืด
มืดไหมนี่นะ
ตะเลินไปอย่างในประโคนะ
เอาตะกำ เอาไม้ก็ซวกเต้าอ่ะ
อ๋อ เอาไม้สวกเต้านะครับ
อืมหรือว่าไม้
หรือว่าไม้เทคกิ้งไม่รู้
ไม้ไม้อะไรอย่างก็ไม้เต้า
ไม้เต้าครับ
อืม พอละพอละ
ป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ครับชันอยู่พอสมควรนะครับข้างบนนี้อืม
อืมน่ะ มันก็ ทิ้งอยู่พอสมควร
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าจิงนะครับถ้าแบบนี้จิงก็คือมันชันมันมันตั้งแบบนี้ครับ
เออน่ะทำดีๆเนอะเดี๋ยวบาดมือต่อเก่าเนอะ
อ๋อ ไปไปกันต่อครับ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
อันนี้มันจะมืดนะกะมาได้ไหม
แต่อย่าตกดอยกับพ่อตาเลินนะ
เนอะ เดี๋ยวดีๆเนอะ
โอ้ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ครับดูดูจากผักครับอันนี้เป็นผักหนามนะครับ อ่าแต่ยอดมันยังไม่มีนะครับยอดมันเข้าไปหมดแล้วอ๋อนี่ไง นี่นี่นี่มียอดมันด้วยครับนี่ครับเขาจะเอาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักหนาม สามารถเอาไปเอาไปต้มใส่เกลือใส่อะไรได้ครับหรือว่าเอาไปลวกกับน้ำพริกได้ครับ หรือบางท่านจะอาจจะเอาไปยำได้ครับนี่ ไปไปกันต่อครับผมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเทรคกิ้ง เบาๆ เบาๆแบบชันๆอ่าเห็นไหมครับ ชันไหม <laughs> ชันหรือว่ามันจริงนะครับ ก็เวลาขึ้นต้องจับแบบเนี้ยไม่ให้มันลื่นถลายลงเขานะครับ
เนอะเนอะเนอะ
ค่อยๆไปน้ำหมอมีเนอะเราเลิน
ไม่เป็นยัง
โอ้โหดูดูดู
อันนี้ไม่ได้คือ
ดูยายคำกับตาเลิน ทางมันชันมากครับทางดีๆมีก็ไม่ไปกันเนาะ
น่ะตาเลินปลามาตังซันอ่ะ
ระวังนะตาเลินจริงขนาดเลยนั่นน่ะ เกือบจะเป็นหน้าผาแล้วครับ <laughs> อันนี้ยิ่งกว่าสี่สิบห้าอีกนะครับ กว่าเนาะ ห้าสิบองศาพวกกันอ่ะ
ไม่กลางสิเลยนะเนี่ย
มันไปจริงมันจะตั้ง
โอ้เฮ็ดมีลายพอดี
ไปยากมากเลยครับแบบเนี้ย เดินยาก ต้องขึ้น ขึ้นไปตามร่องตามเขาแบบนี้แหละเออ โอ้ตะเลินกายคำไก่หน่อไปนะ
หันแล้วอ่ะ
<laughs> หั่นแล้วแต่เอาไปได้
แล้วเนี่ยเอามันนะ
มันหนักอะครับ มาเดี๋ยวผมเอาครับ
น้อยมาเอาอ่ะ
เนี่ยไม่ฟังไม่ใส่ฟัง
<laughs> ชุบ นี่ กระชุบเรียบร้อยครับหนึ่งหาง นะครับหากินตามธรรมชาติก็แบบนี้แหละครับ ไปหนึ่งหาง นี่เราเจอหน่อไม้อีกแล้วครับผม นี่หน่อไม้ซาง
เนี่ยน้องเปิ้นห้องหน่อไม้ไผ่ไม้ซางที่เปิ้นเอาเป็นไอ้ ไม้ที่เอาเป็นเล่มใหญ่ๆที่เปิ้นเอาไปแปลง แปลงจักแปลงซางมันยังได้หมดเนาะ
โอ้โห
โอ้ยายอีกขนาดนั้น ขึ้นดอยนี่ก็
นี่ครับโอ้อยู่นู่นอีกหางหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ตรงนู้นหางหนึ่งแล้วก็ตรงนี้หางหนึ่ง โอ้ตรงนู้นก็มีครับตรงนู้นน่าจะเป็นไอ้ตรงติ่งตามันเขาจะไม่เอานะครับถ้าเป็นติ่งตาแบบนั้นเขาจะไม่เอาเขาจะเอาแบบนี้ครับอืม
เอาที่มันโผล่พ้นดินอะ
โอ้โห
ตอนที่มันมาขุดนี่คือมันยังหมอออกเสื้อมันมาขุดดูก่อน
โอ้โห หางใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม หางเดียวนี่คือพอประมาณหนึ่งมื้อเลยนะครับหาง ตรงนี้แก่แล้วครับ ได้แค่ประมาณตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันแก่แล้ว ได้แล้ว หนึ่งหาง ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ หน่อไม้ป่านี่มันไม่เหมือนกับหน่อที่บ้านนะครับหน่อนี่มันจะมันจะอร่อยกว่า นี่เป็นแมลงนิดนึง ถ้าเป็นแบบนี้เอาไปต้มนี่ขมแน่นอนครับ เห็นไหมครับนี่ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมเจอเห็ดครับท่านผู้ชม เห็ดนี้กินได้นะครับนี่ โอ้แต่มันแก่มากแล้วนะครับ ฮะ นี่นี่นี่อันต้องต้องแบบนี้ครับ นี่นี่นี่ ครับจริงๆเขาต้องใช้ไม้นะครับไม้เขี่ย นี่เห็นไหมครับ นี่เขาต้องเอาแบบนี้นะครับเอาแบบที่มันเป็น อ่าใบสวยๆแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับ อ่าไปไปกันต่อครับเห็ดแบบนี้ถ้ามันถ้าเจอดอกหนึ่งเนี่ยมันก็จะเจอแบบหลายๆอันนะครับหลายๆอัน ก็จะมีประมาณนี้ <coughs> แต่ไม่รู้ยายคำน่าจะขึ้นไปถึงข้างบนละ ไปเดี๋ยวไปหายายคำกันครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ยายคำเลย ตอนนี้มาถึงกันข้างบนแล้วครับ
สามหางเนี่ยถือว่า
อ่ะยายคำ
เออเนี่ยเนี่ยอย่างเดียวกันน่ะเนาะเห็ดอ่ะ มันเห็ด
เห็ดนี้กินได้นะครับมันก็จะออกออกทั่วไป
กินได้แต่มัน ออกมาแค่นักเลย
ต้องหาแบบ หน่อมันต้องเอาไปนักเลยครับนัก
นี่หัวละแอน
หัวกระชายนะครับ
อืม
กระชายโหเนี่ย เอาหางแบบนี้ก็พอนะครับเอาหางแบบนี้แบบนี้อันนี้มันใหญ่ไป
มันใหญ่เนี่ยเนื้อหนัก
ใหญ่มาก
อืมเนื้อมันหนักดิ
ผมไม่ได้มานานมากแล้วครับในป่า อืม
นี่เอาอย่างอี
นี่เลยเนาะ
เอาอย่างอีเลย
ก็ตัด เมาหนอไหลแล้วกันนี่ <laughs> หนอไหลมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
หนอนไหลมัน เออมันแค่นี้
อืม
เอาอย่างอีเลย
เราจะไม่เอาไปเยอะนะครับเราจะเอาไปแค่พอกินนะครับ
เอาหมอกพอกินเนาะ
แล้วก็เอาไปทำอ่าหน่อไม้ดอง อืม
พอละเอาแค่นี้ก็พอละ
โอเคแค่นี้เลยนะครับ
แค่นี้ก็พอกินแล้ว
นอกนั้นที่เหลือเราเราไปหาเห็ดกันดีกว่า
ไปหาเห็ดก่อน
เออจะคำจะหย่อมเห็ดแล้ว
อืมนี่ได้ละพอละ
<laughs> โอเคครับ
ได้เกือบถุงแล้วเนี่ย
พอแล้วเนาะ
พอละ
เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
ฝนก็เริ่มลงละ
ฝนลงเม็ดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือมืด มันในกล้องอาจจะสว่างฮะ
เดี๋ยวเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้เนาะไป
ถ้ามันตกหนักกว่านี้ก็เดินทางลำบากแล้วครับ
ไป
ไปไปกันต่อครับโอ้นี่ไงด่าง ต้นอะไรด่างครับ <laughs> หัวละแอนส้ม เห็นก็ โอ้ ไปหาอะไรต้นไม้ที่มันด่างๆครับ นี่วิธีการทำควักตบใบตองนะครับ
เขาเอาใส่เห็ดเนาะ
ก็อย่าต้องเอาใบตองตึงหน่อยครับเนาะ
ใบมันใหญ่ดี
ใบมันใหญ่มาก
เนี่ย
โอ้
เนี่ยมันบูนออกดินพอนะ
โหเฮ็ดเนี่ยนะครับ
ไหนเห็ด
นั่นน่ะเก้ามันน่ะ
เราอย่ามาหาน
นี่นี่อ๋อใช่
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดเนาะ
โอ้โหเนี่ยหน่อแบบนี้นะครับ
มันบูนออกดิน
อืมสวยงามมากเลย สวยสวย
เอา
เย็ดตะเลิศบอกว่าเบาละเบาละ ตะเลิศบอกว่าแค่นี้ก็เยอะมากแล้วนี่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  เดี๋ยวเราไปหาสมุนไพรอะไรดีกว่า อย่างอื่นดีกว่าครับ
หางนี่ต้องงาม สีชมพูเนี่ยหางนี่สมอนี่
<laughs> สวยมากเลยนะครับ
เออถ่ายให้ผู้ชมดูเนาะสีชมพูหางงามขนาด
อ๋อ นี่ครับข้างในนี้สีชมพูสวยสวย โห
น่ะบอกแล้วเปิด
อันนี้ นึกถึงคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
เนี่ยเปิดเอาอย่างเงี้ยลุงพูนอย่างนี้เนาะเอาไปต้มกินน้ำนะ
อ๋อ เอาสักหางก่อน
เอาเลย หั่นที่บุญออกดินพวกกูมีหั่นก็เลอะ
<laughs> เอาอีกสักหางนะครับ
เอออันนี้มันงามเกินเอาไปเห็นดำนะครับ
มันสวยมากเลย
ลุงพูนเฮ็ดที่เรากินแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่นะครับคิด
มันจะออกจุ่มปวกอย่างเงี้ยแต่ปวกมันจะ
อืม
เดินรอบจนดินมันเลื่อมสวยเหมือนเขาไปเทปูนและฉาบน่ะนะ
อ๋อ ตะเลินนี่คอหวยครับ ขอหน่อยเหรอตะเลินยกมือไหว้สาครับมั้ง <laughs> ไข้หัววะ
อันนี้ไม้มาล้มขวางทางเดินนั่นน่ะเนี่ย
โอ้โหนี่ไม้ใหญ่มากเลยครับเสียดายครับ ต้นไม้ใหญ่ล้มนะครับ ดู โอ้โห
งานนี้เข้าเข้าป่ามันต้องหัวห่อก็เข้ามาอย่างเดียวมาเอาซับเอาหน่อไม้แกงกินได้เลย
ไปกันต่อครับ อ๋อโอ้นี่หน่อไม้ไล่อะหน่อไม้
อันนี้ไม้สะไอไม้บง
ไม้บง
หน่อไม้บงพูดไม้ไหลอยู่พุ่นหัวพุ่น
นี่ครับโอ้โหดูมันโผล่ขึ้นมา ถึงว่าเนาะ เอาไปขายดีก้าเสาะหน่อไปขาย
เอาไปแฝงดองไว้กินข้ามปีอ่ะลุงพูน
<laughs> ครับ
เอาดองใส่ลงไว้ไว้กินข้ามปีเวลาหน้าหน่อบงกินได้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใหญ่ หรือว่าไม้สาง
ไม้บงเนี่ยกำลังแมนหันหอดองหนอ
โอ้โหนี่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  อันนี้ก็ไม้บงครับนี่ ถ้าเอานี่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเต็มเลย
ฮะ น่ะหนอนั่นนอน
โอ้โหนั่นก็หนอ
นี่จะหนอ ถ้าจะเอาหนอ
ตอนนี้เราเข้าดงดงสาบเสือนะครับ
ถ้าได้หนอถ้าจะเอาหนอนี่หนึ่งลำรถแดงได้เลยสามล้อแดงท่านอ่ะ
สามล้อแดงนะครับ
อืม
เอาไปขายครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไปดาวรถ <laughs> ตาเลินปลาไปไปเลยอ่ะเข้าโคเข้าเราอ่ะดู
นี่ค่ะฮะ
<laughs> คือมันชันนะครับ ตอนนี้สัมภาระเราหนักมากเลย ถึงว่าครับตาเลินบอกว่าอย่าเอาไปเยอะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันชันครับผม พอมันหนักแล้วมันจะเอายาก ป่าที่นี่ก็ยังดิบอยู่นะครับยังดิบยังชื้นอยู่เลยครับ มืดมืด ท่านผู้ชมหาเฮ็ดช่วยผมหน่อย มีฮั่นดองให้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ
บอกหน่อย
<laughs> คุณนี่ก็ว่าไปเลยมันจะไลฟ์สดร้อยวะ
<laughs>
แต่ถ้าคลิปออกไปผมจะได้ปิกมาเอาแล้วก็ มาเอาที่เก่านะครับว่าอ๋อเฮ็ดมันอยู่ตรงนี้
เดินผ่านไปที่หมานั่น
<laughs> ลื่นเหมือนกันนะครับลื่น
น่ะ
โอ้จอมปลวกอีกแล้วครับมีเฮ็ดก่อนนะครับลองหาดู
นี่แต่อย่างนี้มันบอกออกเนาะ มันต้องไงดิน
ขนาดจอมปลวกยังเป็นแบบตะไคร่เกาะเลยครับนี่
น่ะมันต้องเป็นดินที่
อืม
ปวกเดินอย่างยายว่านะมันถึงจะออก
ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับลงไปหารถแล้วครับ คลิปนี้น่าจะยาวแล้วครับ พาท่านผู้ชมมาเทรคกิ้งมาเดินป่า
เดี๋ยวเราไปหารถก่อน อันนั้น
เดี๋ยวผมอาจจะหาหน่อไม้แถบนี้อีกสักหางสองหาง เผื่อว่าไปทำอย่างอื่นครับ เอาละ
อันนี้ฝั่งกูเนี่ย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพาหลง มัน <laughs> ฮิตเฮิร์ตเบาสักอย่างแล้วกลับขวางละได้สองใบ ถนนอยู่ข้างบนเนี่ยจะเลินไปไหนนี่ปลาลงห้วยไปติ๊กๆอ่ะ ไป เราไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราแบกกันนี้ขึ้นไปกัน โอ้โหหนักขนาดเลยนอ ใครจะกินก็กินเถอะนอ
ถ้ามันน่าไปฝั่งฝั่งมัน
ทางมาทำไมไม่ลกขนาดนี้ครับ ทางกลับทำไมมันลกจัง
อันนี้ใช่ไหม
อืม
โคตรสวนป้าหนอกว่าแล้วถนน
อ้าว นี่ครับบริเวณถนนมันก็จะประมาณนี้แหละครับ เดินไปเดินไปตกเขาโอ้มีสวนโอ้เดี๋ยว มีตรงนี้ด้วย เนี่ยทางไปมีเนี่ยตะเลิน
อืมอืมโอ้
เออเนี่ยตามไปมีเนี่ยโหลงไปอย่างนั้นน่ะ
โหคุณ
ทางทางไปมันมีตรงนี้นะ
เอาตรงนี้ก็ได้
แล้วไม่จะโค้ง
ไปลงไป
ลงนี่ก็ได้
โอ้โหปิดปิดปิดครับแม่
อ่ะ
ลงสวนป้าโนนี่ก็ได้ก็ ถ้าลงไปเนี่ยเดี๋ยวเตียวไปเอารถเนาะ
ไออย่างก็ตะเลิน ปะโอ้โห
อืม
นี่ครับตะเลินบอกว่าฟ้าแลบ
อืม
เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนตะเลินบ่ไหวละ
แล้วเลื่อนปัว
ตะเลินกลัวขนาดละ
อ่ะ
โอ้มาถึงบ้านแล้วครับตะเลินกลัวขนาดละฟ้าห้องฟ้าห้องปิดบ้านปิดบ้านนี่วะ
เนี่ยได้นอนมาถุงตรงนี้
นี่ครับได้นอนมาถึงถุงแล้วครับ
ตรงนี้แม่อันนี้ก็นอ
เออ
เป็นได้พ่อตะเลิน แรงนี่นี่พลาดแน่นอน
อันหนึ่งก็นะ
อัน เอาละครับถึงเวลาแล้วถึงเวลามาถึงบ้านแล้วครับเนาะ เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรนั้น คอยดูแล้วกันครับผลงานของเรา โอ้โหต้องได้มาล้างที่บ้านนะครับ นี่จะทำ
เพราะว่าที่เขาไปแต่กี้ฝนตกเนาะ
ครับอันนี้ได้หัวกระชายมานะครับเอามาทำขนมจีนน้ำยาป่า โอ้หอมครับอันนี้ นะครับ เรามาแค่พอกินนะครับเราไม่ได้เอามาขายหรือว่ามาทำอะไรเราแค่เอามากินเฉยๆอืม อันนี้เราจะเอาทำหน่อมันนะครับ ก็คือเอาดองประมาณคืนเดียว
เอาแจ่เอาแจ่น้ำไว้คืนเดียวแล้วเขาก็แกงได้
นะครับ ตรงนี้มันจะอ่อนนะครับตรงนี้จะแก่แล้วก็ช่วงนี้จะอ่อน ได้แล้วเนาะ อ่อนครับวันนี้ฝนตกครับอย่าทำ
ถ้าวันหน้าฝนมาตกยายจะป้าลุงพูนไปเสาะแล้วเขาตัดออกมาในป่าเลยเขาปอกมาในป่าเลย
ปอกจากป่าเลยครับ
เออเนี่ยเขาล้างเขาปอกมาเลยเขาไม่ต้องได้เอามาฝากที่บ้าน ถ้าวันนี้ฝนตกเขาก็หีบตัวน้ำฝนเนาะฝนมันจะเปียกเขาจะหนาวเนาะ
ตะเลินบอกขจายขจายเหรอ
ตาเลินก็กลัวฟ้าผ่าเนาะ <laughs> ถ้าฝนตกตาเลินอยู่ไม่ได้แล้วกลัว
<laughs> หลอดไฟมีที่ไหนเอาซ่อนหมดเลยครับ <laughs> กระจกมีที่ไหนเอาผ้าปิดไว้
<laughs> เอาผ้าไปปิดไปไอปิดกระจกปิดเอ่อรถ บังไว้หมดเลย ว่าเออเดี๋ยวไว้
แต่จริงๆไปป่าไปเขานี่ก็ประมาทมาได้ครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์กรอิเล็กทรอนิกส์ของเรามันมันหลายอย่างนะครับ
อืมน่ะ ถ้าต้นไม้มันเยอะเนาะ แม่นละ แม่นละ
เราก็ต้องรีบกลับก่อน
ข่าวฟ้าผ่าก็เยอะเนาะ
ครับ
หัว
เดี๋ยวนี้ฟ้ามันผ่าง่ายกว่าเมื่อก่อนนะครับ อันนี้เหลือแต่หางใหญ่ๆครับนี่ท่านผู้ชม
นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ต้ม
เอาไปต้ม
ต้มไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปพัดถ้ามันสุกแล้วเนาะ
หน่อนี้ถ้าต้มนานๆหวานมากแล้วครับเนี่ย
เอาไปยำ เอาไปยำน้ำปูก็ลำนะลุงพูน
นะครับ
หรือว่าหางอย่างอี้ถ้าลุงพูนอยากจะกินนะหน่อเผาแกงเขาไปเผาเผาจนไหม้แล้วเขามาแกงมันจะหอมตอนที่เขาเผานะ
อ๋อ
อืมแล้วเอามาแกงเผาเหี่ยหางหรือนั่นก็ต้มอีกก็ได้
วันนี้ก็จะทำหน่อมันนะครับ เราจะแทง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 แบบนี้นะครับ
เนี่ยเนาะ
อ่า คือมันได้แทงให้จนเป็น คือเอาประมาณนี้นะครับ
อืม
ประมาณแค่ให้มัน เอ่อ พองๆให้น้ำเข้าไปอยู่ข้างในมันได้นะครับประมาณนี้
ซับซับซับเป็นหางอีเนาะ
ครับ อืม สับเสร็จแล้วก็เอามาสับตรงบริเวณโคนมันอีกทีนะครับ อืม
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือน้ำธรรมดาเฉยๆน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ
น้ำที่เขา อันนี้เขาล้างฟางก่อนเนาะ
อ๋อ อันนี้ล้างทิ้งก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็เอาน้ำใส่เลยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะอืมเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำใส่เนาะ ใส่น้ำไปแค่นี้เนาะ
อืม
ใส่น้ำไปเมื่อกี้เขาก็เอา
ใส่น้ำให้พอท่วมหน่อนิดหน่อยนะครับ ท่วมหน่อไม้ ใส่เกลือครับยายคำ หรือว่าเราต้องใส่
มาได้ใส่เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็แกงแล้วเนาะ
อ๋อ ก็คือเอาดองแต่น้ำแบบนี้นะครับ
ลองแต่น้ำแต่ถ้าเขาอยากจะให้มันไอ้มัน
ครับ
มันแถมหน่อยก็คือเขาเอาน้ำเข้าที่เขาน้ำซาวเข้าเนี่ย
อ๋อน้ำซาวข้าวนะครับ
อ่าใส่ลงไป
ใส่เข้าไปนิดหน่อยครับ
ใส่น้ำซาวเข้าลงไปประมาณหนึ่งแก้ว อ่าน้ำเข้าที่เขาแช่
น้ำข้าวที่แช่ไว้นะครับประมาณหนึ่งแก้ว
อ่าเนี่ย ใส่เข้าไปหนึ่งแก้วเนี่ยมันจะมันมันจะมันออกจากให้
ใส่เข้าไปอืม
มันหรือว่าใกล้จะเปรี้ยวเนาะ
ครับ กลิ่น กลิ่นข้าวมันก็จะ ทำให้หน่อไม้ของเรานี่หอมครับ หรือว่ามันเหม็นนั่นเอง
มันจะกลิ่นออก
<laughs> ถ้าคนชอบก็ว่าหอมครับ
มัน
ถ้าคนไม่ชอบก็ว่าเหม็นประมาณนั้น
อ่า มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆของข้าวเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วเขาก็จะเอาดองไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ
เสร็จแล้วก็วางไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ
ไว้แล้วปิดฝาเออปิดฝาแล้วพรุ่งนี้เขาก็เอามากินกันได้
พรุ่งนี้เราก็เอามาทำเมนูอย่างอื่นได้ครับ ประมาณนี้ ในส่วนอันนี้ยายคำก็จะทำหน่อส้มเม็ดนะครับ ก็คือจะทำเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าแบบนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆอันนี้ดองนานกว่าครับยายคำ
อันนี้ดองได้สามคืนเนาะ
อันนี้ดองไว้สามคืนนะครับ
ดองไว้สามคืนพอมันเปรี้ยวแล้วเขาก็เอามาต้ม
ครับ
ใส่เกลือใส่ชูรส
ครับ
ต้มเพื่อมาสุกสุกแล้วให้มัน กำมันเราก็เอามาตำพริก
ครับ
หอมขาวหอมแดงเนาะ
พริกหอมขาวกระเทียม
แล้วก็เอาไปพัดน้ำพริกหอมๆแล้วเอาหน่อที่ต้มสุกลงไปพัดตัวเอง
อืม
อืมน่ะมันจะมีแอน
มันจะกลายเป็นน้ำพริกนะครับอ่า
เออน้ำพริกหน่อส้มอีเนาะ
น้ำพริกหน่อส้ม อันนี้ก็คือเมนูที่สองครับที่เราจะทำกัน นี่ อันนี้เก็บไว้ได้สามวัน ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับ ประมาณนั้นอืม
อันแก่แล้ว ที่เขาจะเอาขว้าง
อันนี้คือหน่อส้มเม็ด อันนี้ต้องล้างก่อนครับนะครับ
อันนี้เขาไปล้างก่อนเนาะล้างแล้วเขาไปดองดองเหมือนตะกี้เนาะ
อืม ดองเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ดองแต่เขาไว้สามคืนเนาะนี่เนาะมันถึงจะเปรี้ยวเนาะ
ครับ
ถ้าสามคืนแล้วมันเปรี้ยว
มันก็จะเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับ
เจ้า
เวลาไปต้มใส่ขมิ้นเนี่ยหอมมากนะครับ อันนี้นะ
เวลาเขาไปต้มใส่ขมิ้นแล้วเขามาทำเป็นน้ำพริกหน่อส้มแล้วจะให้คุณผู้ชมมากินด้วยกันเนาะ
ครับ
อร่อยมากเลย
อ๋อ
อันนี้หน่อส้มลูกเต๋า
หน่อส้มลูกเต๋านะครับ อืม อืม ใส่น้ำแล้วก็เติมน้ำซาวข้าวเข้าไปครับ อ่า เกลือเข้าไปนะครับ
เติม เติมเกลือไปเห็นหน่อยเพราะว่าเอาไว้สามวันเนาะ
ครับ
ใส่เกลือประมาณเมื่อกี้เนาะ
ก็คืออันนี้จะเป็นหน่อไม้ดอง ส่วนตัวนู้นจะเป็นหน่อมันนะครับ อ่า ไม่เหมือนกัน ลักษณะการดองจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะดองไว้นานกว่านะครับ ประมาณนั้น นะครับ อันนี้จะเป็นหน่อมัน
อันนี้กินได้พรุ่งนี้
อันนี้จะเป็นหน่อเม็ด
อันนี้แหมสามวัน
อันนี้อย่าไปเข้าแจ่
ต้องมาเขาเจ๊
เข้ามาเข้าแจ่นะครับ เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศฝนตกที่บ้านยายคำแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวอาบน้ำก็นอนห่มผ้านะลุงพูน
ครับผมนอนห่มผ้าครับ อ่า ไปแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ